สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ออกคลิปไปนะครับเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชนะครับในข้าวนาปรังกันนะครับซึ่งก็มีทั้งหมดอยู่ สี่ระยะใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือคุมเลน คุมค่า ค่าหญ้าเล็กและค่าหญ้าใหญ่กันนะครับตอนนี้เราก็ออกไปแล้วสองช่วงระยะการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปรังนะครับก็คือคุมเลนนะครับก็ฉีดกันหลังจากหว่านไม่เกินสามวันแล้วก็คุมค่านะครับเจ็ดวันถึงสิบวันนี่เป็นระยะที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ผมได้นำเสนอว่าในยุคใหม่ตอนนี้เรื่องของสารกำจัดวัชพืชหญ้าข้าวนกนะครับจัดเป็นวาระแห่งชาติที่เกษตรกรชาวนาพบแล้วก็มีการดื้อยาในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยกันนะครับก็แนะนำให้การปรับยาคุมเลนว่าจะใช้อย่างไรนะครับที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ฉีดซ้ำในรอบที่สองเลยเพราะนั้นในหนึ่งระยะที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยก็คือฉีดคุมเลนหนึ่งรอบแล้วก็คุมค่า เจ็ดถึงสิบ วันอีกหนึ่งรอบสองรอบต่อฤดูกาลเลยนะครับทำให้เราควบคุมวัชพืช ในข้าวนาปรังโดยเฉพาะหญ้าข้าวนกนี่ได้เป็นอย่างดีกันเลยหลังจากนั้นเสร็จนะครับก็บางท่านนี่อาจจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้ฉีดในช่วงของคุมเลนและคุมค่าวันนี้ก็จะมาออกคลิปเกี่ยวกับในระยะที่สามนะครับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปรังระยะที่สามก็คือตั้งแต่ข้าวสิบวันจนถึงยี่สิบวันนะเป็นระยะสำหรับหญ้าเล็กหญ้าเล็กขนาดไหนหญ้าที่เล็กนี่จะสูงประมาณตั้งแต่หนึ่งเซนจนถึงไม่เกินหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งเซนไม่เกินหนึ่งนิ้วหญ้าที่เกิดมาตอนนี้ในระยะสิบวันถึงยี่สิบวันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่วัชพืชจะขึ้นมาเกือบหมดแล้วนะครับก็ขึ้นมากันเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นการกำจัดหญ้าในระยะนี้นี่เขาเรียกเป็นยาฆ่าหญ้าจะไม่ได้ใช้ยาคุมแล้วนะครับยาคุมนี่ระยะที่ดีสุดไม่ควรเกินสิบวันนะครับแต่ตั้งสิบเอ็ดวันสิบสองวันจนถึงยี่สิบวันนี่เป็นยาฆ่าหญ้าแต่แบ่งเป็นหญ้าเล็กหนึ่งเซนถึงหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งเซนถึงหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้ก็เป็นระยะที่สามกันนะครับทีนี้เรามาดูหญ้าในนาข้าวว่ามีอะไรบ้างที่เป็นยอดนิยมในนาข้าวนาปรังนะครับตัวแรกเลยนะที่เป็นวาระแห่งชาติเลยในปัจจุบันเลยก็คือ หญ้าข้าวนกนะครับหญ้าข้าวนกนะครับตัวนี้ตอนต้นเล็กๆตรงโคนมันหรืออีสานที่ว่าตรงกกมันเนี่ยจะออกสีแดงเรื่อๆพอต้นใหญ่สูงประมาณสักคืบหนึ่งหรือประมาณศอกหนึ่งต้นจะออกนิ่มๆนะครับต้นจะไม่แข็งจะออกนิ่มๆสำหรับหญ้าที่สูงประมาณหนึ่งคืบหรือหนึ่งศอกตอนที่เราหว่านปุ๋ยช่วงเร่งรากแตกกอเนี่ยหญ้าข้าวนกนี่มันจะขึ้นก่อนข้าวเลยก็เพราะว่าระบบรากของหญ้าข้าวนกนี่มันจะเยอะกว่ารากของข้าวแล้วกินปุ๋ยได้เก่งกว่าข้าวเพราะฉะนั้นเราหว่านปุ๋ยแตกรากแตกกอไปนี่ ข้าวนกนะครับหญ้าข้าวนกนี่จะเอาไปกินก่อนเลยนะครับคำว่าหญ้าข้าวนกนี่นะครับในหลายท้องที่หลายพื้นที่นี่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับอีกชื่อหนึ่งของหญ้าข้าวนกก็คือหญ้าพุ่มพวงนะครับทางอีสานก็มีทั้งหญ้าจงเจริญนะครับนี่ก็คือเป็นหญ้าชนิดเดียวกันนะครับแต่มีอยู่สามชื่อที่ยอดนิยมนะก็คือหญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวงหญ้าจงเจริญนะครับหญ้าสามชื่อนี้เป็นหญ้าตัวเดียวกันนะครับนะครับมาดูตัวที่สองก็กลุ่มของหญ้าดอกขาวนะครับหรือภาคกลางเรียกว่าหญ้าลิเก หญ้ากระน่องไก่หญ้าล้มแผ่นะครับอันนี้ก็คือหญ้าดอกขาวลักษณะของหญ้าตัวนี้นะตอนต้นเล็กๆนี่สีของโคนต้นนี่จะเหมือนกับต้นข้าวเลยนะครับสีจะเหมือนกับต้นข้าวเลยแต่พอโตขึ้นมานี่หญ้าตัวนี้มันจะเป็นข้อปล้องนะครับมันจะเป็นปล้องเลื้อยไปเรื่อยๆตรงข้อปล้องไปโดนดินโดนน้ำตรงไหนก็จะออกรากแล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่อีสานเรียกว่าปงยอดขึ้นมาใหม่แล้วก็เลื้อยไปอีกเลื้อยไปอีก ถ้าขึ้นหนาๆแน่นๆจะล้มทับข้าวเลยนะครับซึ่งต่างจากหญ้าข้าวนกนี่หญ้าข้าวนกส่วนใหญ่ไม่ล้มนะครับแต่ถ้าหญ้าดอกขาวหรือหญ้าล้มแผ่หญ้าสอนรามหญ้ากระน่องไก่นี่ถ้าขึ้นหนาเนี่ยล้มทับเลยทำให้ผลผลิตข้าวนี่เสียหายเยอะมากหญ้าตัวที่สาม หญ้ากระดูกไก่นะหญ้ากระดูกไก่นะครับหรือว่าทางเขตกำแพงเพชรพิจิตรเรียกว่าหญ้าสลางกันนะครับอีสานเรียกว่าหญ้าก้องแขนหญ้ากอแดงนะครับนี่แหละก็คือหญ้ากระดูกไก่ดอกจะเหมือนธูป นะกอใหญ่ๆนะครับใบเหมือนข้าวดอกเหมือนธูปนี่แหละหญ้ากระดูกไก่ตัวนี้กอใหญ่มากแล้วระบบรากนี่เยอะกว่ารากข้าวนี่เป็นสิบเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่การกินปุ๋ยเนี่ยเร็วและเก่งกว่าต้นข้าวแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าข้าวถ้าเรากำจัดหญ้าไม่เสร็จภายในสิบวันหรือประมาณสิบห้าวันนะครับ หญ้าเวลาเราหว่านปุ๋ยไปปุ๊บหญ้าทั้งสามตัวนี้จะกินปุ๋ยได้เร็วกว่าต้นข้าวเราก็จะพุ่งขึ้นมาขี่ข้าวเลยนี่ก็คือกลุ่มหญ้าใบแคบนะครับส่วนหญ้าใบกว้าง ก็ที่ยอดนิยมกันก็คือกลุ่มของผักปอดนาในนาปรังที่เราเจอกันเยอะๆนะครับผักปอดนาสโหนคางคกนะสองตัวนี้แหละที่เราเจอกันประจำเลยนะครับส่วนกกยอดนิยมมีอยู่สามตัวตัวแรกเลยหนวดปลาดุกอีสานเรียกว่าไข่เขียดนะครับอีสานเรียกว่าไข่เขียดนะครับตัวที่สองกกทราย ผือนาหังกานะครับนี่อีสานเรียกว่าผือนาหรือว่าหังกานี่นะครับภาคกลางเรียกว่ากกทรายหรือว่ากกสามเหลี่ยมกันกกตัวที่สาม กกขนาดหรืออีสานเรียกว่าหัวขอดนะครับหรือว่ากกสามเหลี่ยมเหมือนกันอยู่ในตระกูลกกสามเหลี่ยมนี่คือวัชพืชในนาข้าวนาปรังหลักๆสามตัวเลยนะครับครับนี่เพราะฉะนั้นข้าวอายุตั้งแต่สิบวันถึงยี่สิบวันนี่ หญ้ามันจะขึ้นมาหมดแล้วนะครับเพราะนั้นยาที่ใช้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของยาฆ่านะครับเราจะไม่แนะนำใช้ยาคุมแล้วนะครับในระยะนี้เพราะว่าหญ้ามันขึ้นมาหมดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าหญ้าในระยะนี้เราจะกำจัดด้วยยาอะไรบ้างนะครับนี่เราก็มีแนะนำอยู่สองตัวด้วยกัน ชุดแรกเลยนะครับยาเป็นกล่องก็เราเปิดตัวมาได้หนึ่งปีแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะครับ โพลีตองนะครับโพลีบีตองหรือเรียกกันสั้นๆว่าโพลีตองนะครับโพลีตองตัวนี้นะเป็นกล่องมาเรียบร้อยนะครับมียาอยู่ ชัดเจนสามตัวเลยประกอบด้วยโพลีบีทอาวอนกาดและตองดี้ตัวนี้กำจัดอะไรได้บ้าง นะครับโพลีตองนี่กำจัดหญ้า ข้าวนกนะครับจงเจริญพุ่มพวงนะครับกระดูกไก่ก้องแขนกอแดงนะครับแล้วก็ตระกูลกกใบกว้างไม่ว่าจะเป็นไข่เขียด ผือนาหังกาผักปอดนาไส้เอียนนะครับแล้วก็ผักแว่นแล้วก็สโหนคางคกนะครับเนี่ยที่โพลีตองกำจัดได้สำหรับโพลีตองนะครับเป็นยาที่ปลอดภัยต่อต้นข้าว จี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงข้าวไม่งันข้าวไม่อ่านข้าวไม่บัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นฉีดได้เต็มที่เลยนะครับระยะที่เราเหมาะสมก็คือหญ้าหนึ่งเซนแต่ไม่เกินหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งกล่องนี้นะครับหนึ่งกล่องนะครับได้สามไร่จนถึงห้าไร่ทำไมถึงว่าสามไร่ถึงห้าไร่ถ้าหญ้าหนึ่งนิ้วนะความสูงหนึ่งนิ้วได้พื้นที่สามไร่แต่ถ้าหญ้าหนึ่งเซนได้พื้นที่สี่ไร่ถึงห้าไร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมจะแนะนำให้มาฉีดตอนหญ้าเล็กๆไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรนี่จะดีที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็ได้รับการตอบรับมานะครับอย่างสูงจากเกษตรกรที่เป็นข้าวนาปรังกันเยอะมาก โพลีตองนะครับโพลีตองจี้ได้ซ้ำได้ไม่มีบัตรไม่มีแดงไม่มีงันเลยนะครับนี่นะครับชุดนี้ นี่นะครับเป็นกล่องเลย อ่านะครับอันนี้ก็คือตัวแรกเลยนะครับต่อไปมาดูตัวที่สองนะครับตัวที่สอง ชุดคุ้มทุนสูงสุดเลย โพลีตองบวกเวทูล่านะครับโพลีตองเวทูล่าต่างกันจากโพลีตอง นิดเดียวไม่เยอะนะครับนี่กล่องคนละสีกันเลยสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับเหลืองน้ำเงินนะครับตัวนี้ ได้ทุกหญ้ายกเว้นหญ้าดอกขาวนะครับแต่ตัวโพลีตองบวกเวทูล่า เป็นชุดที่คุ้มค่าที่สุดของเกษตรกรชาวนาปรังกันนะครับเพราะว่าอะไร ฆ่าหญ้าได้ทุกแนวหญ้า ตั้งแต่หญ้าอะไรบ้างตัวแรกเลยหญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวงหญ้าจงเจริญ หญ้าดอกขาว นะครับหญ้าล้มแพหญ้าสอนลามนะครับหญ้ากระดูกไก่หญ้าสลางหญ้ากองแขนหญ้ากอแดงนะครับแล้วก็ตระกูลกก นะไข่เขียดผือนาหังกานะครับแล้วก็ผักปอดนาผักแว่นสนูคางคกได้หมดเลย จัดเป็นชุดที่ คุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับข้าวนาปรังนะครับแต่ทุกนี้มีข้อจำกัดว่าจะให้เริ่มฉีดตอนที่ข้าวอายุตั้งแต่สิบเจ็ดวันนะไม่เกินยี่สิบสองวันหรือความสูงของหญ้าอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรไม่เกินหนึ่งนิ้วกล่องชุดนี้นะครับหนึ่งกล่องชุดนี้นะครับมียาอยู่ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับใช้พื้นที่ได้ ห้าถึงหก ไร่ชุดที่ประหยัดสูงสุดคุ้มค่าสูงสุดสำหรับชาวนาปรังกันเลยนะครับตัวนี้นี่ก็คือโพลีตองบวกเวทูล่านะครับโพลีตองบวกเวทูล่าหนึ่งกล่องนี้นะครับครับเพราะฉะนั้นการฉีดผมจะดูความสูงของหญ้าเป็นหลักนะครับตอนหลังมานี่ไม่ได้แนะนำตามอายุของข้าวแล้วเนื่องจากว่านาดินทรายนาดินเหนียวนาหน้าฝนนาหน้าหนาวความสูงของหญ้าการเจริญเติบโตของหญ้านี่จะไม่เท่ากันจะไม่เหมือนกันฉะนั้นอัตราการใช้จะแนะนำเป็นตามความสูงของหญ้าเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นโพลีตองบวกเวทูล่าเนี่ยเป็นชุดที่ คุ้มทุนและคุ้มค่าที่สุดของข้าวนาปรังนะครับโพลีตองบวกเวทูล่านะครับอ่า นี่นะครับสองตัวนี้นะครับแตกต่างกัน ว่าชุดโพลีตองเนี่ยสำหรับแปลงนาใครที่ไม่มีปัญหาหญ้าดอกขาวหรือหญ้าสอนรามหญ้ากระน่องไก่นะครับก็ใช้ตัวโพลีตองแต่ถ้าใครมีทุกแนวหญ้าเลยนะครับข้าวนกดอกขาวก้องแขนกกใบกว้างนะครับแนะนำให้ใช้ชุดโพลีตองบวกเวทูล่านะครับเวทูล่าเป็นชุดประหยัดคุ้มค่าคุ้มทุนมากที่สุดเลยนะครับอ่านี่นะครับ นี่ก็คือเป็นชุดยาที่ใช้ในการเก็บหญ้าขนาดเล็กนะครับโดยอายุข้าวโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดวันถึงยี่สิบวันกันนะครับครับนี่ก็เป็นการกำจัดวัชพืชในระยะที่สามกันแล้วสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อและก็สอบถามมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้าน